สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่งมาฝากทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมากันที่ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 69 กันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 69 วันนี้ก็คือ น้องวินบอกแฟนคลับว่าไม่ใช่แหวนคู่ แต่ตอนตอบน้องดูเสียอาการมากๆค่ะ ค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะทุกคนก่อนอื่นต้องขออนุญาตและขอขอบคุณเจ้าของรูปเจ้าของคลิปทุกคนด้วยนะคะ ที่มาแชร์และมาแบ่งปันคลิปน่ารักน่ารักของน้องให้พวกเราได้ฟินร่วมกัน ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ค่ะ วันนี้เรามาเริ่มขยี้กันที่เรื่องแฟนคลับเขาถามน้องวิน ตอนคอกันถึงเรื่องที่มีแฟนคลับแซวน้อง เรื่องที่ทิ้งคนทั้งไลฟ์เพื่อพี่ไบรท์คนเดียว เขาถามน้องว่าน้องเห็นไหมที่แฟนคลับเขาแซวกัน น้องบอกอ๋อเห็นละครับ น้องบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะทิ้ง น้องกำลังจะบอกลาทุกคนอยู่แล้ว แต่พี่เขามาพอดีเลยต้องรีบลงไปรับเขา และแฟนคลับก็บอกว่าอ๋อคือพอดีเลย พอดีกันเลย จบไลฟ์พอดีเลย แล้วแฟนคลับก็บอกว่าดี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 น่ารัก แล้วเจ้าคนน้องก็คือขำอย่าเลยอะทุกคน ไปค่ะ ไปดูคลิปนี้กัน ดูอาการของลูกตอนที่แฟนคลับถาม ลูกเรามีอาการมีพิรุธยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
เห็นที่น้องวินไลฟ์อะที่แฟนคลับแซวอะว่าทิ้งคนทั้งไลฟ์เพื่อพี่ไบร์ทคนเดียวเห็นปะ
อ๋อเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
<laughs> เป็นไง เป็นยังไง
<laughs> คือไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งคือวินกำลังจะบอกลาทุกคนอยู่แล้วแล้วบังเกิดว่าเขามาพอดีเลยต้องแบบรีบลงไปรับครับ
อ๋อคือพอดีเลยพอดีกันเลยอ๋อก็เลยจบไลฟ์พอดีเนาะก็เลยเป็น
ได้ ดีกันเลย ใช่ครับ
moment ให้แฟนคลับ เออ ดีดีดีน่ารัก
แหมลูก พอแฟนคลับพูดถึงพี่เขาสีหน้าหนูคือเปลี่ยนไปเลยนะ ยิ้มเขินเชียว ไม่มีพิรุธเลยจริงๆ ลูกสะใภ้ฉัน มันพอดีกันเลย มันพอดีกันเฉยเลยเนาะทุกคนเนาะ ไม่ได้ทิ้งสักหน่อย แต่สีหน้าหนูพอรู้ว่าพี่เขามาถึงข้างล่างแล้ว มันเป็นสีหน้าของคนดีใจแบบเก็บอาการไม่อยู่เลยนะลูก ไม่เป็นไรหรอกลูก ถึงหนูจะทิ้งพวกเราเพื่อไปหาพี่เขาจริงๆ พวกเราก็ไม่ว่าอะไรหรอกครับ พวกเราพร้อมโดนเททุกเมื่อ ถ้ามันเพื่อความสุขของหนูทั้งคู่พวกเรายอมโดนเทได้ตลอดแหละครับ ค่ะทุกคนเรามาที่เรื่องแหวนที่นิ้วชี้ข้างขวาของน้องทั้งคู่กันดีกว่านะคะ คือมีแฟนคลับที่เป็นผู้โชคดีของกิจกรรมไส้กรอก CP ที่เขาได้คอกับน้องวิน เขาถามน้องวินเรื่องแหวนที่น้องใส่ว่าเห็นปกติน้องวินไม่เคยใส่แหวนเลย แล้วน้องก็บอกว่าคือน้องอยากใส่แหวนอยู่แล้ว ก็เลยลองหามาใส่เฉยๆ แล้วแฟนคลับก็ถามว่าน้องซื้อเองเหรอหรือแฟนคลับซื้อให้ น้องบอกว่าซื้อเองแล้วแฟนคลับคนนั้นเขาก็บอกน้องว่ามีแฟนคลับเขาแซวกันว่าเป็นแหวนคู่หรือเปล่า น้องบอกว่าไม่ใช่ครับ ซื้อเอง ซื้อเอง ซื้อเองใส่เอง แต่ตอนที่น้องตอบน้องดูยิ้ม ดูเขินแบบมีพิรุธมาก เดี๋ยวทุกคนไปดูคลิปกันนะคะ แล้วบอกพี่ชมทีว่าทุกคนคิดยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
แล้วเห็นแหวนนะคะ คือปกติน้องวินไม่เคยใส่เลย คือ
คือวินัยอยากใส่แหวนอยู่แล้วก็เลยแบบว่าเออหาลองหาอะไรมาใส่เฉยๆครับไม่ได้เตรียม
อ๋อ ก็คือซื้อเองแฟนคลับซื้อให้
ครับ
อ๋อ ซื้อเองใช่ไหม
ครับ
อ๋อเหรอ แฟนคลับเขาแซวว่าเป็นแหวนคู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใส่เอง
<laughs> ไม่ใช่
อื
เองซื้อเองซื้อเองใช้เอง
ม ซื้อเองใช้เองโอเค
เห็นไหมคะทุกคน คือน้องอมยิ้มมีพิรุธตั้งแต่ตอนที่แฟนคลับถามว่าซื้อเองใช่ไหม แล้วยิ่งตอนที่แฟนคลับเขาบอกว่ามีแฟนๆแซวว่าเป็นแหวนคู่ ทุกคนดูนะคะ คือน้องยิ้มแบบเขินกว่าเดิมอีก ปากก็ตอบว่าไม่ใช่ ซื้อเองใส่เอง แต่อาการคือยิ้มแบบเขินหนักมาก ดูมีพิรุธสุดๆ ดูสิทุกคน ถ้าไม่มีอะไร ทำไมน้องต้องเขิน ยิ้มเขินขนาดนั้นน่ะ ก็แค่ตอบว่าไม่ใช่ครับ วินซื้อเองแบบเฉยๆก็ได้ไหมแต่นี่อาการน้องออกด้วยไง คือยิ้มแบบเขินผิดปกติด้วย โอ้ยลูก หนูรู้ตัวไหมว่าคำตอบทุกอย่างมันออกมาจากกิริยาการของหนูหมดแล้วครับ แล้วคือแหวนที่น้องใส่มันเป็นแหวน Cartier ไงทุกคน แล้วมันเป็นรุ่น Love Wedding Band ไงคะทุกคน คือมันเป็นแหวนคู่รัก เป็นแหวนแต่งงานหรือแหวนมั่นอะไรประมาณนี้ หรือใช้เป็นแหวนแทนใจอะไรแบบเนี้ย ถ้าน้องจะซื้อมาใส่เล่นๆ น้องก็แค่ซื้อรุ่นอื่นมาใส่ก็ได้ใช่ไหมอะ แล้วทำไมต้องซื้อรุ่นนี้ ถ้าไม่ได้มีความหมายอะไรพิเศษ แล้วทำไมต้องใส่คู่กัน ใส่วันเดียวกัน ใส่ข้างเดียวกันอีกต่างหาก นี่ก็เป็นอีกอย่างนะคะ ที่คู่ไบรท์วินเหมือนคู่มาร์คแบม เพราะคู่มาร์คแบมก็ใส่แหวนคู่ของ Cartier เหมือนกันค่ะ คือ Cartier เขาขึ้นชื่อเรื่องแหวนคู่รัก แหวนแทนใจอะไรแบบนี้ ของน้องวินเป็นสี pink gold แล้วของไบรท์ก็คือน่าจะเป็น white gold นะคะ เพราะเห็นพี่บอยอัพรูปลง story มีอยู่รูปหนึ่ง เหมือนมีผู้ชายนั่งอยู่ในรถ แล้วถ่ายให้เห็นแค่ขากับมือที่ใส่แหวน และกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ แต่ใส่ที่นิ้วชี้ข้างซ้ายนะคะ ไม่ใช่ข้างขวา แต่มือคล้ายกับมือของไบรท์มาก เพราะน้องจะเป็นคนที่มือดูมีเนื้อนิดนึง แล้วก็จะเป็นคนที่มือไม่ค่อยเห็นเส้นเลือดเท่าไหร่ คือถ้าอันนี้เป็นมือไบรท์จริงๆ ก็คือไบรท์ใส่แหวนรุ่นเดียวกันกับน้องวินเลย แต่คนละสีเท่านั้นเอง สีของไบรท์ดูจะเรียบๆก็จริงนะคะ แต่สามารถสลักชื่อหรือสลักตัวอักษรลงไปที่ตรงข้างในของแหวนได้ด้วยนะทุกคน เขาอาจจะสลักชื่อของอีกฝ่ายไว้ข้างในก็ได้นะ เพื่อเพิ่มความพิเศษของแหวนมากขึ้นนะทุกคน แล้วถ้าลูกซื้อมาใส่แค่เล่นๆ ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อรุ่นนี้ก็ได้จริงไหมทุกคน เพราะรุ่นนี้มันเป็นแหวนแต่งงานหรือแหวนคู่รักชัดๆอ่ะ โอ้ยคู่นี้เขายังมีอะไรให้เราได้สงสัยและให้เราค้นหากันอีกเยอะเลยค่ะทุกคน เราจะต้องกลายร่างเป็นโคนันกันอีกยาวๆแน่นอน เพราะถ้าลูกยังไม่ประกาศออกมาตรงๆ แต่จริงๆ พี่ชมว่าแบบนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ มันดูมีอะไรให้เราได้ตื่นเต้น ได้ค้นหาตลอดเวลา เอาจริงๆ ถ้าเขาประกาศออกมาว่าคบกันจริง ความตื่นเต้นของเราอาจจะลดลงก็ได้นะทุกคน แบบนี้แหละดีละ มันจะได้มีอะไรเซอร์ไพรส์เราตลอดเวลา จะได้ตื่นเต้นทุกครั้งที่เขามีโมเมนต์กัน หวีดคนปากแข็งแต่การกระทำสวนทางกับคำพูดแบบนี้ไปเรื่อยๆแหละทุกคนดีละ มันได้มีอะไรให้เราได้หวีดกันแบบยาวๆไปเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ แล้วก็ถึงเรื่องที่แฟนคลับอีกคนเขาถามน้อง ถึงเรื่องที่น้องไปเตะบอลกับคนพี่ว่าสนุกไหม น้องบอกสนุกครับ และแฟนคลับก็บอกว่าอยากเห็นพี่ไบรท์ตีกอล์ฟบ้าง อยากให้น้องชวนพี่ไบรท์ไปตีกอล์ฟด้วย น้องบอกว่าคนพี่ตีไม่เป็น แต่ถ้าวันไหนว่างๆ ถ้าเขาอยากไปเดี๋ยวผมจะพาเขาไปครับ ไปดูคลิปตอนน้องพูดถึงคนพี่กันค่ะ
เมื่อวานเห็นคลิปเตะบอลสนุกไหมครับ
สนุกมากเลยครับผม
ครับวันหลังชวนพี่ไบร์ทพี่อยากเห็นพี่ไบร์ทตีกอล์ฟอ่ะ
เป็นที่ <laughs> ที่ไม่เป็นอ่ะ เดี๋ยวไว้ว่างๆถ้าเขาอยากไปเดี๋ยวพาเขาไปนะ
ค่ะ
เรื่องชีวิต
โอ้ยลูกทุกคลิปเลยนะ ที่เวลาแฟนคลับเขาพูดถึงคนพี่หนูจะต้องมียิ้มมีหัวเราะตลอดมันยังไงอะครับลูก แค่ได้ยินชื่อพี่เขามันก็ทำให้หนูมีความสุขและเขินขนาดนี้เลยเหรอครับ คนมีความสุขนี่มันปิดกันไม่มิดจริงๆเลยเนาะทุกคนเนาะน้องอาการออกทั้งสีหน้าแววตาเลยว่าน้องมีความสุขมากขนาดไหน และได้ยินชื่อคนพี่แบบนี้ถึงจะไม่พูดออกมาว่ารู้สึกต่ออีกฝ่ายยังไง พี่ชมว่าพวกเราก็รับรู้ได้ว่าทุกอย่างที่พวกเขาทำให้กัน แสดงออกต่อกันมันพิเศษมากขนาดไหน คือสีหน้าแววตาแบบนี้ ถ้าสังเกตดีๆ เราจะเห็นว่าพวกเขาไม่ได้แสดงแบบนี้กับคนอื่นเลยนะคะ นอกจากพวกเขาจะแสดงออกต่อกันเองเท่านั้น ความพิเศษที่คนพิเศษเท่านั้นที่จะได้รับมันไป โอ้ยฟินมากขึ้นเรื่อยๆค่ะสำหรับคู่นี้ ไม่เปิดแต่ก็ไม่ปิด ไม่ยอมรับแต่ก็ไม่ปฏิเสธ ยิ่งนานวันยิ่งรักมากขึ้น ยิ่งรู้จักก็ยิ่งรักเพิ่มขึ้น ไม่รู้ทุกอย่างจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน แต่แค่เขามีกันและกันอยู่เคียงข้างอย่างทุกวันนี้ มันก็ดีต่อใจที่สุดแล้วจริงๆค่ะ จริงไหมคะทุกคน ค่ะทุกคนสำหรับเรื่องแหวนของคู่นี้ ถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติม พี่ชมจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบกันอีกทีนะคะ แต่ตราบใดที่ทุกอย่างยังคงคลุมเครืออยู่แบบนี้ เราก็จะคิดว่ามันคือแหวนคู่ คือแหวนแทนใจกันต่อไปนะคะทุกคน เอาล่ะค่ะ คลิปนี้เรามาขยี้กันแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เราค่อยมาหวีดมาขยี้กันต่อในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ